แพทกินยาคุมมาตลอด 5 ปีถึง 6 5 ปีค่ะแพทไม่เคยหยุดเลย
5 ปีเลยเหรอคะ
แต่หลังจากที่แพท off ก็คือหยุดยาคุม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
ผิวแพทแย่ลง
ค่ะ
น้ำหนักแพทแย่ลง เราควรจะไปกินยาคุมไหมล่ะเพื่อให้ผิวเราอะไรเรากลับมาดีเหมือนเดิม
จริงๆแล้วฮอร์โมนเนี่ยการซื้อมากินเลยอันตราย
อืม
หรือแม้กระทั่งแพทย์จ่ายให้กินเนี่ยมันจะควบคุมเลเวลของฮอร์โมนค่อนข้างยาก
แล้วถ้าอาหารการกิน มันมีตัวไหนบ้างคะที่ช่วยทำให้ไอฮอร์โมนของเราตัวนี้มันดีขึ้น
อา ก็มีอาหารบางอย่างที่ช่วยเรื่องการเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนอย่างเช่นกลุ่มของน้ำมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำเต้าหู้น้ำถั่วเหลือง
อืม อ๋อ
นะคะช่วยได้แต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือหลายที่จะแอบเติมน้ำตาลหรือถึงเราไม่เติมน้ำตาลเพิ่มอ่ะแต่ตัวน้ำมะพร้าวมันก็จะมีน้ำตาลของน้ำมะพร้าวธรรมชาติทานเยอะไปอาจจะแบบฮอร์โมนขึ้นมานิดนึงแต่อาจจะน้ำหนักขึ้นเยอะกว่า
มีน้ำตาล พอบางคนฟังแล้วแบบโอเค วันนี้ฉันจะกินน้ำมะพร้าวเช้ากลางวันเย็น
อา
ซึ่งมันก็จะแบบ กลายเป็นว่าโอเค ได้ฮอร์โมนนิดนึง แต่น้ำตาลเราขึ้นสูง
ใช่ค่ะพี่แพท
แบบนี้
แล้วก็อยากแนะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ราคาถูกมากฟรีเลยแหละ
อืม
แล้วก็เป็นอาหารเสริมที่ปรับสมดุลฮอร์โมนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยนอนหลับ